บริเวณหน้าขาขวาเนี่ยเป็นรอยกรีดยาว ทุกฝ่ายตรงเห็นตรงกันว่าเป็นของมีคม มันมีเรื่องที่ร้ายแรงมากกว่าที่เราคิด และใบพัดนี่นะครับ มันมีตัวกั้นอยู่ข้างล่าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ขาจะเข้าไป ดังนั้นเมื่อแตงโมตกท้ายเรือตามที่เขาอ้างเนี่ยนะครับ เรือจะผลักออก ไม่สามารถจะดูดเข้ามาในใบพัดได้ แปลว่าเหตุผลโดยหลักการตรงนี้นะครับ เป็นบาดแผลที่ไม่สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือ วันนี้เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับ แล้วก็มีการคุยเบื้องลึกบางประการที่ยังไม่สามารถเปิดเผยในเวลานี้ได้ เป็นเรื่องความผิดปกติของบาดแผล ก็ยังมีข้อสังเกตที่พิรุธอย่างยิ่ง เพราะปกติศพของแตงโมเมื่อเสียชีวิตแล้วก็ต้องไหลไปตามน้ำถูก พบในทิศทวนน้ำ พบคราบดิน หลอดลม ปอด ที่เป็นเศษโคลน ทรายและสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกาย อาการที่เสียชีวิตมีลักษณะศพทวนน้ำ ต้องย้ำว่าแตงโมไม่ใช่ปลาแซลมอนนะครับ เมื่อเป็นศพแล้วเนี่ยที่จะไปวางไข่ทวนน้ำได้ ตอนนั้นมีข่าวลือว่ามีการพยายามจะเอ่อลอบทำร้ายร่างกายหรืออาจจะลอบฆ่านะครับ เดี๋ยวจะมาจัดการกับสนธิและปานเทพ ผมเชื่อว่ามีนายตำรวจใหญ่เกี่ยวข้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาสนใจเรื่องที่ผมได้ดำเนินการเปิดประเด็นเรื่องคดีแตงโมนะครับ หรือน้องแตงโมคุณนิดานะครับ ซึ่งเสียชีวิตเมื่อเกือบสามปีที่แล้วนะครับ เหตุเกิดเรื่องนี้ก็เพราะว่าในฐานะสื่อมวลชน ซึ่งเราต้องทำหน้าที่ในการนำเสนอข่าวนะครับ เราก็เรียนให้ทราบว่าจุดเริ่มต้นคดีนี้ไม่ใช่เพราะว่ามีเหตุอื่นใดนะครับ เป็นเพราะว่ามีคำพิพากษาศาลอาญานะครับ คดีหมายเลขดำที่ออ่าง สองห้าสี่เก้าทับสองห้าหกหก และคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง สามสี่สามหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ที่ศาลอาญานะครับ ลงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ระหว่างพนักงานอัยการกับคุณอัจฉริยะและพวก สืบเนื่องมาจากตำรวจ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ได้ดำเนินการฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทนะครับกับสามบุคคลนี้ ศาลท่านยกฟ้องนะครับ ทำให้เราในฐานะสื่อมวลชนต้องมาสนใจในเนื้อหาแห่งคดีนี้นะครับ เรียนให้ทราบว่าในเฉพาะการแถลงข่าวครั้งนี้แม้จะมีหลายประเด็นนะครับ แต่จะขอให้ความสำคัญกับกรณี ความผิดปกติในเรื่องของบาดแผลและนิติเวชเป็นหลักนะครับ เรียนให้ทราบว่าสาเหตุที่ศาลท่านได้พิพากษาไม่ได้ระบุว่ามีการฆาตกรรมนะครับ เพียงแต่ว่าต้องการระบุว่า คุณอัจฉริยะและพวกนั้นวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต เพราะมีเหตุอันควร เชื่อได้ว่ามีการกระทำที่ผิดปกติในกระบวนการ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ โดยคุณหมอสองท่านที่ถูกอ้างอิงนะครับในคดีนี้นะครับ ที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ท่านหนึ่งนะครับท่านให้การเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คือนายแพทย์สุรณรงค์ศรีสุวรรณซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองมาตรฐานนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม นะครับ ในขณะที่อีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเราได้สัมภาษณ์ท่านไปแล้วนะครับ อยู่ประมาณ สาม ครั้ง สองถึงสาม ครั้งนะครับ ก็คือวันที่ สิบสาม กันยายนวันเดียวกัน ก็คือพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ ศัลยแพทย์นะครับที่เชี่ยวชาญด้าน แผลอุบัติเหตุนะครับสองท่าน ซึ่งสองท่านนี้ถือเป็นสาระสำคัญในการที่ศาลเห็นว่าคุณอัจฉริยะและพวกนั้นวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ ผมเรียนทราบว่านอกจากเราเจอพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยแล้วนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ คุณหญิง แพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับ แล้วก็มีการคุยเบื้องลึกบางประการที่ยังไม่สามารถเปิดเผยในเวลานี้ได้ นะครับและสาระสำคัญเช่นนี้เนี่ย เป็นเรื่องความผิดปกติ ของบาดแผล ที่ยังไม่เปิดเผยตอนนี้เพราะ หวังว่าจะไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นและไปสู้กัน ในชั้นกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลนะครับหากมีการดำเนินการเปลี่ยนแปลงหรือรื้อฟื้นคดีและเราก็เห็นความผิดปกติในบาดแผลนี้จริงๆว่าคืออะไรนะครับ และเราก็ยังไม่พูดในเวลาตอนนี้จะขออนุญาตเปิดเผยสาระสำคัญแห่งคดีในตอนนี้ก่อนนะครับ เพื่อทำความเข้าใจผมขออนุญาตมาที่ภาพต่อไปนี้นะครับ เป็นภาพส่วนประกอบเรือยนต์แบบภายนอกขออนุญาต ปรับนิดนึงโอเค อันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้นะครับใน เรือที่เกิดเหตุนะครับมีส่วนประกอบของเครื่องยนต์เรือแบบภายนอก Mercury Verado สามร้อย เอช พี ทุกท่านเห็นว่า องค์ประกอบของเครื่องยนต์เนี่ยมีใบพัด นะครับ และใบพัดนี่นะครับมันมีตัวกั้นอยู่ข้างล่าง ที่เรียกว่าเป็นสเก็ตหรือว่าฟินนะครับข้างล่าง แปลว่า ด้านนี้ก็จะมีส่วนใบพัดเกิดขึ้น ด้านข้างก็จะมีการกันเพื่อไม่ให้มีวัชพืชมาติดใบพัด จะเห็นได้ว่าใครจะเข้าไปใกล้ใบพัดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อันนี้เป็นข้อแรกนี่คือสภาพข้อเท็จจริงดังนั้นถ้าเราเห็นภาพนี้แปลว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ขาจะเข้าไป โดยเฉพาะมีลักษณะบาดแผลที่ย้อนแย้งเกิดขึ้น ใบพัดเรือเกิดเหตุของเรือลำที่เกิดเหตุนั้น มีใบพัดเดียว ไม่ใช่ใบพัดคู่ อันนี้เป็นสาระสำคัญนะครับ ประการที่สองอันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อทุกท่านให้ความสำคัญกับเรื่องบาดแผลและจะได้เข้าใจนะครับ คือชนิดและสเปคของใบพัดนี่สำคัญอย่างยิ่ง ว่าขนาดเส้นผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ และจะสร้างบาดแผลได้เป็นเท่าไหร่ แต่เนื่องจากเป็นใบพัด คำสำคัญอีกคำหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้คือสเปคของใบพัดที่เรียกว่า pitch P I T C H หมายถึงว่าในหนึ่งวงรอบของใบพัดที่หมุนไปนั้น เรือแล่นไปได้กี่นิ้ว ตามทันนะครับ หมายถึงว่าถ้ามีเรือที่ถ้ามีใบเรือนั้นมีใบพัดชนิดที่มีสามใบสามใบจักร ในหนึ่งรอบก็จะมีสามบาดแผล นะครับและสามบาดแผล รวมกัน จะต้องได้ระยะสิบเจ็ดนิ้ว ก็หมายถึงว่าระยะเรือนั้นแล่นไปได้สิบเจ็ด นิ้วในหนึ่งรอบ ใบพัดเร็วมากนะครับดังนั้นสมมุติว่านี่คือระยะที่ศูนย์ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สาม สามเส้นนี้จะรวมกันได้สิบเจ็ดนิ้วนี่คือจุดจุดชี้ขาดที่จะบอกได้ว่าแผลของแตงโมนั้นเป็นบาดแผลจากใบพัดเรือลำนี้หรือไม่นะครับ ผมขออนุญาตนี่คือตัวอย่างให้เห็นว่าบาดแผลจากใบพัดเรือที่เป็นจาก ผู้ป่วยจริงที่หรือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุจริงๆนะครับ เขาจะมีบาดแผลที่เว้นระยะห่าง แม้ว่าอาจจะเว้นระยะห่างเพราะร่างกายมนุษย์ มีการงอมีการพับและก็มีการเคลื่อนไหวในน้ำได้ ดังนั้น ระยะ ด้านหนึ่งจะทำให้เห็นระยะห่างที่ใกล้เคียงกันนะครับอย่างน้อยจะต้องมีความใกล้เคียงกันที่สมเหตุสมผลกับลักษณะของใบ แล้วก็ระยะพิชคือระยะเว้นห่างจากการวนไปหนึ่งรอบนะครับ จะเห็นได้ว่ากรณีนี้เนี่ยบาดแผลอันนี้ตรงกับอันนี้ ด้านขาด้านล่าง แล้วก็ทิศทางเดียวกัน แล้วก็แผลนั้นก็จะขึ้นไปด้านบน อันนี้คือ จะเห็นได้ว่าจะเกิดขึ้นจากภายนอกร่างกายไม่ใช่ภายในที่หลบซ่อนของร่างกายเนื่องจากเป็นใบพัดที่หมุนเร็วมากในหนึ่งรอบนี้นะครับแวบเดียวมองไม่เห็นเลยนะครับไปแล้วสามบาดแผลสี่บาดแผล เห็นไหมครับ ประการที่สองผมเรียนให้ทราบว่านี่คือตัวอย่างที่มาจากสำนัก ไทยรัฐนิวส์โชว์นะครับให้เห็นตัวอย่างว่าขนาดด้านข้างแม้จะงอแต่ก็จะมีคัตสแปนก็คือระยะเว้นห่าง รวมกันสี่แผลก็อยู่ประมาณระยะเท่ากับสเปคของใบพัด ทีนี้สเปคของใบพัดเรือลำนี้ เป็นตัวนี้นะครับ คือเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสี่นิ้ว แต่ระยะพิช สิบเก้านิ้วหมายถึงว่าในการวงรอบ ของใบพัด สี่ขีด จะรวมกันประมาณสิบเก้านิ้ว เว้นระยะหนึ่งขีดต่อหนึ่งขีดประมาณสิบหกเซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เรารู้เช่นนี้แล้วเราดูบาดแผลที่เกิดขึ้นจริงครับ ปรากฏว่าบาดแผลที่ขาเนี่ย สองข้างซ้ายกับขวาสวนทิศกัน แสดงว่าไม่ใช่ใบพัดเดี่ยวของเรือลำที่เกิดเหตุแน่ๆ เพราะถ้าเป็นใบพัดเดี่ยว จะสวนทางแบบนี้ไม่ได้จะต้องทิศเดียวกัน ประการที่สองทุกท่านอาจจะไม่เคยสังเกตว่า เป็นระยะ สิบ เก้านิ้วหรือพิชสิบเก้านิ้วหรือเปล่ามันจะต้องวัดได้หนึ่งช่องประมาณสิบหกเซนติเมตรครับ และปรากฏว่าความจริงเป็นเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า เซนติเมตรไม่เท่ากันด้วยสองเซนติเมตรสองเซนติเมตร สองจุดสอง เซนติเมตรอีกด้านหนึ่ง สามจุดสาม สามจุดห้า เซนติเมตร สามจุดห้า เซนติเมตร แปด เซนติเมตรไม่มีอันไหนใกล้เคียงสิบหกเซนติเมตรเลยครับ ดังนั้นเรื่องแบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดการใบพัด ลำที่เกิดเหตุแล้วพัดขาของแตงโมจนเกิดบาดแผลเช่นนี้นะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสาระสำคัญนะครับ ประการที่สองที่ผมอยากจะให้ดูวิดีโอชิ้นนี้นะครับซึ่งเป็นการ ทดลองของคุณหมอธวัชชัยได้เกิดขึ้นนี้นะครับ ก็คือภาพที่เราเล็งเห็นว่า กรณีที่เกิดขึ้นนั้นนะครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็น ลักษณะ ที่เป็นใบพัดและตกท้ายเรือ เรือเดินไปข้างหน้า ดังนั้นเมื่อแตงโมตกท้ายเรือตามที่เขาอ้างนี่นะครับ เรือจะผลักออกไม่สามารถจะดูดเข้ามาในใบพัดได้ และเรือก็ไม่ได้ถอยหลัง แปลว่า เหตุผลโดยหลักการตรงนี้นะครับ เป็นบาดแผลที่ไม่สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือบาดแผลอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นบาดแผลใหญ่ที่สุด คือบริเวณหน้าขาขวา นะครับ ซึ่งบริเวณหน้าขาขวาเนี่ยเป็นรอยกรีดยาวลงมา ลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ ทุกฝ่ายตรงเห็นตรงกันว่าเป็นของมีคมเป็นของมีคม เรียบ นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเป็นใบพัดจริง ขาซ้ายจะต้องมีรอยบาดแผลด้วย และที่สำคัญก็คือ มันจะเข้าได้อย่างไรในเมื่อมันติดรูปร่าง ที่เป็นลักษณะของเครื่องยนต์ ที่ไม่สามารถเจ้าขาข้างหนึ่งแล้วไปคร่อมกับข้างบนอีกด้านหนึ่งข้างซ้ายได้และมีบาดแผล ที่ย้อนแย้งกับบาดแผลด้านข้างตรงขาด้วยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็แสดงให้เห็นว่าบาดแผลมีความขัดแย้งย้อนแย้งกัน มีทั้งบาดแผลแนวยาวและบาดแผลที่เป็นอยู่ด้านซ้ายด้านขวาที่รอยบาดแผลไม่สอดคล้องกับใบพัด เมื่อเป็นเช่นนี้แหละนะครับก็ทำให้ คุณอัจฉริยะสามารถรอดพ้นหรือศาลยกฟ้องได้เพราะเนื่องมาจากหมอท่านชี้แจงว่า มันมีพิรุธที่จะสรุปได้ว่าเกิดจากการตกน้ำและโดนใบพัดในเรือดังกล่าว และเรียนให้ทราบว่า บาดแผลมีมากกว่านี้ที่เราสังเกตแต่ยังไม่เปิดเผยในเวลาตอนนี้ที่ทำให้รู้ว่า มันมีเรื่อง ที่ร้ายแรงมากกว่าที่เราคิดในขณะนี้นะครับ เรียนให้ทราบว่า หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้ จับข้อสังเกตนี้และพบพิรุธหนึ่งเรื่องคือเรื่องนี้ครับ วันที่ตำรวจแถลงข่าว อ้างว่าขนาดความยาวแผลตรงกับใบพัด ซึ่งเราเรียนให้ทราบว่ามันมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่มีข้างซ้ายเกิดขึ้นและไปหยิบภาพภาพหนึ่งอ้างว่าคนคนนี้โดนใบพัดเรือเป็นเส้นเดียวเหมือนกัน ถ้าจำกันได้ภาพนี้เนี่ยถูกจับผิด โดยสื่อและโซเชียลมีเดียนะครับและก็ค้นพบว่าแท้ที่จริงเป็นภาพของผู้หญิงคนนี้ครับในต่างประเทศซึ่ง เป็นภาพนี้เลย เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งลงในสื่อซันนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นการลงภาพที่ระบุว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้โดนใบพัดเรือนะครับ โดนมีดกรีดครับ ซึ่งทำให้ในที่สุดแล้วคำพิพากษาต้องระบุว่าส่วนหนึ่งในนั้นนี่นะครับคือตำรวจภูธรภาคหนึ่งจึงได้ออกมา แถลงข่าวขอโทษต่อประชาชน แน่นอนครับอาจจะขอโทษไปแล้วแต่เราสงสัยว่า หยิบภาพมาประกอบ ของคนที่โดนมีด ในข่าวต้นฉบับแล้วอ้างว่าโดนใบพัดเรือ ได้ยังไง ไม่มีคำตอบถึงวันนี้ว่ามันเกิดเหตุเช่นนี้เพราะใครใครส่งให้และเพราะอะไรถึงทำเช่นนั้น นะครับ ดังนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้เราเริ่มจับข้อพิรุธต่างๆมากมายนะครับ และทำให้เห็นว่า ประเด็นนิติเวช กับประเด็นเรื่องของกระบวนการที่เกิดขึ้นนั้น มีพิรุธตามคำพิพากษานั้นอยู่จริงครับ ดังจะพูดต่อไปนี้นะครับหนึ่ง ประเด็นนิติเวชเฉพาะประเด็นดับบาดแผลนะครับ คุณหมอสุรณรงค์ศรีสุวรรณซึ่งเป็นผอ.การกองมาตรฐานนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม นะครับซึ่งเป็นแพทย์ชันสูตรศพ ยี่สิบ ปีนะครับ หกพัน กว่าศพ ท่านบอกว่าท่านให้การไปในชั้นศาลที่คุณอัจฉริยะถูกยกฟ้องนี่แหละครับว่าแผลใบพัดเรือ จะอยู่ตำแหน่งด้านนอกของศพ ไม่เป็นบั้ง และก็ที่สำคัญคือต้องเป็นบั้งขนานกันในแผลลึกที่เท่ากันแต่บาดแผลของแตงโมต้นขาขวาด้านในกลับไม่มีแผลด้านซ้าย และมีแผลเดียว จึงสรุปว่าเป็นของมีคมครับ ประการถัดมาก็คือใบเรือขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ย การโดนอยู่ด้านในนั้น ด้านในด้านขวาเรือนั้นเป็นลักษณะการผิดท่าฝืนธรรมชาติ ประการที่สามศาลในหน้าสี่สิบหก ก็ได้กล่าวถึงเรื่อง ทนายจำเลยที่หนึ่ง นะครับได้ถามค้านรายงานพิสูจน์เอกสารหมายลอสามสิบเก้า แผ่นที่หนึ่งร้อยสิบสองระบุว่าพบคราบโลหิตของมนุษย์และ ดี เอ็น เอ ของกติกและแตงโม นะครับ เมื่อมีการตรวจ ของกลางรายที่ รายที่หกนะครับบริเวณคราบสีแดงของกลางรายที่หกคือกระโปรงของกติกที่สวมใส่วันในวันงานดังกล่าวในวันที่ลงเรือ ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าผู้ตายอาจไปได้ตกเรือสปีดโบ๊ทแล้วถึงแก่ความตาย นะครับนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีข้อสังเกตที่พิรุธอย่างยิ่งที่ทำให้เราต้องหาคำตอบและทำให้เราคุณหมอธวัชชัยต้องมารายงาน คือกรณีนี้ศพ พบ จุดทวนน้ำจากจุดที่อ้างว่าตก สำคัญนะครับเพราะปกติ ศพของแตงโมเมื่อเสียชีวิตแล้วก็ต้องไหลไปตามน้ำถูกไหมครับ นี่ อยู่พบในทิศทวนน้ำ และที่สำคัญก็คือพบคราบดินหลอดลมปอดที่เป็นเศษโคลนทรายและสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกาย เมื่อพิเคราะห์จากตำแหน่งที่อยู่ในน้ำลึกแม่น้ำเจ้าพระยา มันดูไม่สอดคล้องกันครับ เพราะว่าต้องตกอยู่ในระยะที่ลึก แล้วก็ การตกอยู่ในที่ลึกเกินไปเนี่ยมันไม่สามารถที่ทำให้น้องแตงโมเสียชีวิต ในขณะที่ลงดิ่งไปถึงสิบเจ็ดเมตรไม่น่าเป็นไปได้ครับ น่าจะเป็นพื้นที่อื่น นะครับ อันนี้ประเด็นบาดแผลนะครับและความผิดปกติ และที่สำคัญนั้น กรณีการตกท้ายเรือได้มีผู้เชี่ยวชาญ ได้วิเคราะห์ว่านอกจากจะเกิดบาดแผลที่เป็นลักษณะโดยใบพัดเรือไม่ได้แล้วเพราะ ศพหรือคนที่ตกเรือนั้นต้องถูกพัด ไกลออกไปทันทีนะครับ ก็พบว่าฝืนธรรมชาติ เพราะว่าคุณแตงโม ปัสสาวะท้ายเรือได้อย่างไรเพราะท้ายเรือนั้น กาบเรือนั้นจมน้ำระหว่างแล่นความเรือที่แปดน็อตหรือสิบห้ากิโลเมตรหรือยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันตรายมากยิ่งเป็นท่วงท่าที่ใส่บอดี้สูทแล้วไม่น่าจะจับ อะไรได้ในขณะนั้น นะครับผิดวิสัยธรรมชาติและที่สำคัญ ก็ได้มีการพิเคราะห์ถึงห้องน้ำที่ไม่ได้เสียด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ยิ่งมีพิรุธและความผิดปกติอย่างยิ่งนะครับเอาละครับ ในประการถัดไปนอกจากความผิดปกตินี้แล้วนะครับก็ทำให้มีความรู้สึกว่ากระบวนการนั้นอาจจะมีความผิดปกติ นอกจาก กรณีของความผิดปกติในเรื่องของการปัสสาวะที่ไม่น่าเป็นไปได้แล้วนี่นะครับ ทำให้เราต้องหาข้อสมมุติฐานใหม่ ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ได้ตกท้ายเรือ ถ้าไม่ได้ปัสสาวะ และแผลที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือที่เกิดขึ้นจากเรือลำนี้ นะครับ กรณีนี้ทำให้คุณหมอธวัชชัย ท่านได้มาสนใจกรณี จี พี เอส ครับ นี่คือสาเหตุเลย ว่า ตกลงนับตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที จนเป็นเหตุอ้างว่าแตงโมตกน้ำในภายหลังเนี่ยที่มีตามแถลงข่าวอะว่ายี่ว่าคุณแตงโมตกน้ำในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ แต่คุณหมอธวัชชัยตั้งข้อสังเกตว่ามีพิรุธในประเด็นนี้และอาจจะทำให้เชื่อว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือลำดังกล่าวแล้วหลัง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีเหตุผลเพราะว่านับตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีจนถึงจุดที่อ้างว่าเวลาที่อ้างว่าตกน้ำคือ ยี่สิบสองนาฬิกา สามสิบสี่นาทีหรือประมาณสองชั่วโมง จากคุณแตงโมซึ่งเคยถ่ายรูปวิดีโอร้องเพลงมาโดยตลอดเส้นทาง อยู่ดีๆ หายไปเฉยๆนะครับ มีแต่รูปอ้างว่าคุณแตงโมไปถ่ายรูปให้และมีภาพเดียวเท่านั้นนะครับที่อ้างว่าคุณแตงโมอยู่ในภาพถ่ายหลังเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีคือภาพนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู คือภาพนี้ภาพเดียว ซึ่งออกรายการครั้งแรกในรายการโหนกระแส ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็อ้างว่า นี่แหละครับรายการโหนกระแสอ้างว่าเป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีภาพนี้และภาพนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที ซึ่งเป็นจุดเลยเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีใช่ไหมครับที่เราเชื่อว่าคุณแตงโมนั้น อาจจะเปลี่ยนถ่ายเรือไปอีกเรือลำหนึ่งหรือไม่นะครับ เหตุผลที่ภาพนี้ผิดปกติ และถูกตั้งข้อสังเกตจากคุณหมอธวัชชัยว่าผิดปกติหรือไม่ เพราะภาพนี้ มีคลื่นน้ำสองฝั่ง ไม่ตรงกัน หนึ่งนะครับ คลื่นน้ำขัดแย้งกัน สองภาพ ผิดสรีระในการวาง สามแม้แต่ขอบของแตงโม ก็ยังมีรอยขาว ราวกับมีลักษณะของการคัด and paste หรือตัด แล้ววางหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่คุณหมอธวัชชัยตั้งข้อสังเกตว่า ทำให้ต้องมาสนใจว่าถ้าเอกสารชิ้นนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แปลว่าต้องมีวิธีการอำพรางอะไรบางอย่างที่ทำให้เชื่อว่าคุณแตงโมยังอยู่บนเรืออยู่หลังเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที จึงต้องทำภาพนี้หรือไม่ เดี๋ยวผมจะทิ้งปมไว้ว่าเสียชีวิตที่อื่นนั้นมันแปลว่าอะไร นะครับเพราะว่าการที่เสียชีวิต มีลักษณะศพทวนน้ำต้องย้ำว่าแตงโมไม่ใช่ปลาแซลมอนนะครับ เมื่อเป็นศพแล้วเนี่ยที่จะไปวางไข่ทวนน้ำได้ยิ่งมีบาดแผลด้วย ยิ่งผิดปกติมากนะครับ เอาละครับ ต่อมาประเด็นที่ศาลได้พิเคราะห์เรื่องของกระบวนการนิติเวชผิดปกติ โดยพบว่านายแพทย์สุรณรงค์นะครับ เอาใบจักรทดเห็นว่า กรณีเอาใบจักรมาทดลองกับศพผู้ตายจริง ปกติทางการแพทย์จะไม่ทำนะครับ เพราะจะทำให้เกิดการสัมผัสกับผู้ตายและทำให้เกิดการปนเปื้อนในพยานหลักฐาน ประเด็นถัดไปก็คือคุณหมอสุรณรงค์บอกว่ามีการเก็บพยานหลักฐานหลายครั้งบนเรือ พยานหลักฐานนั้นก็จะถูกทำลายโดย สภาพและโดยธรรมชาติ การตรวจพบเส้นผมแตงโมสามเส้นบนเรือ จากการ ตรวจโดยเฉพาะตรวจแล้วก็เจอที่ท้ายเรือนี่นะครับแต่ไปเจอครั้งที่สี่ แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะพยานเหล่านี้เป็นพยานสำคัญครับและไม่สามารถตกหล่นได้เลย และ ควรเจอตั้งแต่ครั้งแรกทุกท่านอาจจะสงสัยว่า ที่คุณหมอสุรนงค์ให้การไปและศาลท่านก็เห็นว่าผิดปกติเนี่ยแหละครับ มันผิดปกติขนาดไหนเพราะการตรวจครั้งแรกใช้คนมโหฬารขนาดนี้ครับ แล้วจะไม่เจอเส้นผมสามเส้นถึงสามครั้งได้ยังไง ทำให้มีพิรุธถัดมาก็คือว่าคุณหมอสุรณรงค์ท่านก็ได้บอกว่า ปัญหาคือไม่ได้มีการย้ายเรือสปีดโบ๊ทไว้ที่เก็บของกลางแต่กลับเอาไว้อยู่ที่อู่เรือจอดซึ่งไม่เป็นไปตามข้อบังคับของกระทรวงมหาดไทย ไม่มีอะไรปิดกั้นไม่มีคนเฝ้าไม่มีกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดเสียด้วยนะครับ ทำให้พบพิรุธในกระบวนการนะครับ ตอนนั้นมีข่าวลือว่ามีการพยายามจะ ลอบทำร้ายร่างกายหรืออาจจะลอบฆ่านะครับ อันนี้ก็มีข่าวลือจริงครับเพราะว่ามีบางคลิป ของคนบางคนเราเห็นแล้ว ว่าเดี๋ยวจะมาอ้างว่าเดี๋ยวจะมาจัดการกับสนธิและปานเทพอันนี้เป็น คนชาวอโศกเขาส่งลิงก์มาให้ผมเอง นะครับอันนี้ด้วยความเป็นห่วงเขาบอกว่าให้ผมและคุณสนธิระวังตัวด้วย นะครับ แต่ ก่อนหน้าประมาณสักสามวันมีข่าวลือว่าคุณสนธิถูกยิงนะครับ แล้วส่งไปกลุ่มพวกเราเนี่ยโทรมาถามที่ทางสถานีเราเยอะมาก แต่คุณสนธิรอดพ้นปลอดภัยผมเช็คแล้วไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันมีการปล่อยข่าวจริงครับ
อาจารย์กับทางคุณสนธิได้มีการระวังตัวอะไรบ้าง
อ๋อก็ คืออย่างนี้ครับเราก็เป็นปุถุชนธรรมดาไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เรารู้แต่ว่าการที่เรานำความจริงไปให้เร็วที่สุด ความลับไม่ได้อยู่ที่เรา ความลับเมื่อไม่อยู่ที่เราต่อให้ ทำอะไรกับเราก็ไม่เปลี่ยนผลครับสื่อมวลชนรู้กันหมดแล้วพร้อมกัน นะครับ
อาจารย์คิดว่าเรื่องนี้มันจะมีเรื่องของพวกนายตำรวจใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหม
ผมเชื่อมีนายตำรวจใหญ่เกี่ยวข้อง วันนี้ผมสัมภาษณ์กับ คุณหญิงหมอพรทิพย์ซึ่งผ่านคดีมาเยอะท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ เหมือนมีธง
ก็เนี่ยก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ปีเก่าเรื่องที่มันไม่ดีมันก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ ปีใหม่ปีหน้า ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนแล้วก็ทุกๆคนทั่วทุกสากลจักรวาลนะคะ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นมีรอยยิ้มที่ดีมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุขมากๆ เมื่อเรามีสามสิ่งนี้เงินทองชื่อเสียงบารมีเงินทองอำนาจเขาจะมาหมดเลย ที่สำคัญขอให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สิ่งใดที่หนูทำให้ไม่ถูกอกถูกใจหนูขออโหสิกรรมด้วยนะคะ รวมถึงพี่ปูมันธนาแล้วก็เอิร์กเรดเดเลอร์แล้วก็ทุกๆคนที่ เคยทำร้ายหนูก็ขออโหสิกรรม แล้วก็ขออโหสิกรรมจากพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังเมตตาเอ็นดูหนูค่ะ ก็ หวังว่า ทุกคนจะมีแต่ความสุขและความเจริญนะคะ สาธุค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ